โซ่ของมันขาของมันไปเกี่ยวเอาเชื้อโรคในลำต้น ให้หยุดเติบโต และก็ปรับดินได้ดีด้วยตัวนี้ คือโรคที่อยู่ในลำต้นแล้วก็โรคที่ใบ ผสมกับตัวนี้ชะงัดเลยครับท่านใดที่กลัวโรคตัวนี้นะ
ฮิวสอง
แอคมี่
แอคมี่
เอาฮิวสองบวกแอคมี่ฉีดหน้ายางทาหน้ายางไหลโจก ใส่ปุ๋ยเม็ดไป ผมมี คุณพงษา สมัยก่อนก็บอกโอ้ยสวนนี้โค่นเซียนอาจารย์ใครมาก็หงายท้องที่ระยองนะ มาดูกัน ผมมีผมมี ห้านาทีเกือบครึ่งถ้วยนะ ใช้นิ้วสองนะ ผมมีภาพยนตร์อยู่ ดูเลยนี่เลย เสียงไม่ค่อยดังใช่ไหมอ๋อ เออมันสุดแล้วเนี่ย นี่ครับ ยังไม่ถึงห้านาทีเราเปิดสองหน้าเลย เอาไม่เป็นไรครับ ให้ดูสภาพเนี่ย จากที่มันกรีดไม่ออกนะ เนี่ยบ่ายสาม หิวสองจำได้เลยครับกับเอ็กนี่ใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยยังไม่ถึงห้านาทีเลย คุณลาวันจะรู้จักทีมงานอยู่เนี่ยเป้าระยอง ทีมงานคุณกระแต อ่านี่ เอาถุงมาโชว์หน่อยดิ อ่าใช่ป่ะล่ะ <laughs> ถ้าใครที่ดูแลยางกลัวยางหน้าตาย ใช้ฮิวสองแล้วก็ไม้ผลทุกชนิดมะม่วง มะนาวไม้ผลทุกชนิดผมให้ใช้ตัวนี้ ฮิวสองเนี่ย มันจะช่วยสร้างภูมิต้านทานและก็ฆ่าเชื้อโรคในท่อลำเลียง ใช้กับเอ็กมี่สุดยอดมากไม่ต้องไปยุ่งกับยาฆ่าเชื้อรา หรือท่านต้องการเร่งให้ออกเร็วเอาสามศูนย์หนึ่งใส่ไปสักยี่สิบซีซี เนี่ยอันนี้ยี่สิบ
ป้องกันเชื้อราทุเรียนนะคะ ชุดนี้ได้เลยเนาะ
ทุเรียนได้เลยตัวนี้ชุดนี้นะสามตัวนี้สามตัวนี้ จบเลยพอทุเรียนเริ่มออกดอกท่านก็เอาเนี่ย พันทู แล้วก็เอฟพัท แล้วก็ฮิวสอง อ่ะรู้แล้วนะฮิวสองใช้กับพืชใหญ่ ฮิวหนึ่งใช้กับพืช
เล็ก
เล็ก ฮิวสองใช้กับพืชยืนต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะพวกกลุ่มยางพารา
ป้องกันเชื้อรา
เออร่วมกับยาเชื้อราสุดยอดมาก
กับแอคมี่
อ่ากับไอ้นี่นะตัวนี้
ขนุนได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ขนุน
ขนุนยิ่งดีเลยขนุนมันชอบแตกใช่ไหม แล้วก็มีใบไหม้ใช่ไหมเพราะขนุนเนี่ยมันคายแคลเซียมไม่ออก อ่าใบก็ต้องคายแคลเซียมนะเอาได้เลยเนี่ย ขนุนถ้าอยากให้ออกลูกตรงไหนกำหนดได้นะป๋า สมมติว่า เราอยากให้ออกจุดเนี้ย ปีหน้า ผมทำที่บ้านผมไปหาไม้แก่นฝางรู้จักไม้แก่นฝางไหม ตามร้านสมุนไพรอ่ะเอามาทำลิ่มเหมือนไม้จิ้มฟันนะ
ครับไม้จิกก็ได้นะครับ
เอาต้องเป็นไม้แก่นฝาง ตามร้านสมุนไพรที่ขายยายาต้มอ่ะ ไม้แก่นฝางเอามาผ่าทำเป็นลิ่มเหมือนไม้จิ้มฟันเนี่ยท่านตอกตรงไหน ตอกคาไว้เลยนะ สักนิ้วนึงอ่ะ ทิ้งเอาไว้ปีหน้ามันจะออกตรงนี้แหละลูก ผมตอกแต่โคนเลย ตอกโคนไม่เหมือนพญานาคนะ
น้ำ